สวัสดีครับผมวินจากวินทะเบียน BKK นะครับ พอดีมีลูกค้าอยากขายป้ายทะเบียนนะครับหลังจากที่เราได้ตกลงราคากับลูกค้าเรียบร้อยแล้ว เราจึงได้นัดกับลูกค้าเข้าไปซื้อป้ายทะเบียนนะครับถึงที่เลยนะครับบ้านลูกค้านี่อยู่ที่ชลบุรีนะครับ เราก็ไปรับซื้อถึงที่นะครับไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพหรือต่างจังหวัดนะครับเราไปหมดนะครับสำหรับลูกค้าท่านนี้นะครับอยากจะขายรถด้วยนะครับสำหรับรถลูกค้านะครับคันนี้เป็น BMW E93 นะครับเป็นตัวเปิดประทุนนะครับ วิ่งแค่ 50,000 กิโลนะครับ รถเจ้าของซื้อป้ายแดงนะครับสภาพสวยมากๆนะครับเราก็ สู้ราคาให้เต็มที่เลยครับทั้งรถทั้งทะเบียนลูกค้าจึงตกลงขายให้เรานะครับต้องขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับที่ ขายทั้งรถและทะเบียนให้เรานะครับ สำหรับ ลูกค้าที่อยากจะขายป้ายทะเบียนหรืออยากจะขายรถสวยๆนะครับลองเช็คราคากับทางวินทะเบียน BKK ก่อนได้นะครับ วินทะเบียน BKK ยินดีให้บริการนะครับขอบคุณมากครับที่รับชม